วันนี้เรามีภารกิจจะไปเลี้ยงน้องหมา1วันเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเลี้ยงหมาที่เกาหลีจะเป็นยังไง เป็นอะไร ไหนเล่าสิหนูเป็นอะไรลูกทำไมหนูนอนตะแคงตะแคงแบบนี้ในกระเป๋า คือแพ็คออกตื่นเต้นไม่ไหวแล้วพอนั่งอยู่ในกระเป๋ามาชั่วโมงนึง อู้ว่าใหญ่เลย วันนี้เราจะมากินอาหารไทยกันนะคะกระเทียมไปค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่หน้าบ้านเหมือนเดิม เปิดคลิปที่หน้าบ้านอีกแล้ว วันนี้เรามีภารกิจจะไปเลี้ยงน้องหมา1วัน ชอบเลี้ยงหมามาก แต่ว่าไม่มีเวลาก็เลยแบบว่าใช้หมาคนอื่นแล้วกัน วันนี้ก็เลยจะไปแบบทำภารกิจเลี้ยงหมา1วัน แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเลี้ยงหมาในเกาหลีจะเป็นยังไง จะเข้าที่ไหนได้ จะออกที่ไหนได้ หรือจะกินข้าวที่ไหนได้บ้าง แบบเราจะพาหมาไปที่ไหนได้ นี่คือไม่รู้เพราะว่าตอนอยู่ไทยอ่ะก็ไม่มีหมา ถ้ามีหมาก็คือจะเป็นแบบไปเล่นหมาคนอื่นอะไรอย่างนี้ วันนี้ก็คือมาอยู่เกาหลีก็คือไปเล่นหมาคนอื่นอีกเหมือนเดิม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเลี้ยงหมาที่เกาหลีจะเป็นยังไง ไปกัน มาแล้วนะคะทุกคนชมหน้าหมาและเจ้าของ ฮัลโหล
ถ้าให้ขึ้นลงมาตรงเนี้ยขายของขวัญ
ฮัลโหล
เฟอร์มาก
ฮัลโหลนัดกี่โมงดีกว่า ก่อนที่เมื่อวานคือโทรมาแล้วก็บอกว่าเฮ้ย9โมงอย่า late นี่คือประมาณ9โมงจะครึ่งละ
ช้า
โทษหมาอีก ใช่ไหมแพ็คออก เปิดตัวหมาของเราในวันนี้ นี่คือพี่ติ๊กนะคะ มาสายไม่ได้แต่งหน้า เจ้าของหมาของเราในวันนี้ แพ็คออกทักทายคนดูเร็ว เอ้ย ทักทายจริง น้องไม่มองกล้อง มองกล้องหน่อย ตอนนี้เราพาน้องขึ้นรถใต้ดินมาแล้ว น้องขึ้นรถใต้ดินได้นะทุกคน แต่ต้องอยู่ในกระเป๋า เราจะจูงอย่างนี้ไม่ได้ ใช่ป่ะ มันจะต้องอยู่ในกระเป๋าใช่ป่ะ
ใช่ใช่
แต่ว่าถ้ารถเมล์มันไม่ได้หรอก
รถเมล์ไม่ได้เลยเขาไม่ให้เข้าไปแล้วเบื่อนาดี้หนีดีกว่า
รถ ทำไมอ่ะไม่ชอบออกกล้องเหรอ ฮะ
ผมเขินครับ
โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันปลายทาง ตอนนี้เราอยู่กันที่โรงพยาบาลแล้ว ดูสายตาน้องสิ น้องมองหาแม่ แม่ไปทำงาน เธอต้องอยู่กับฉัน1ชั่วโมง เธอจะต้องอยู่กับฉัน1ชั่วโมง <laughs> ตอนนี้เราอยู่กันที่คลินิกศัลยกรรมนะคะ มันน่าจะเป็นแค่เฉพาะบางที่ แต่คือที่เนี้ยก็คืออยู่ในกระเป๋าแล้วก็นั่งเฉยๆ นั่งรอไปได้ น้องชื่อแพ็คออกนะ แพ็คออก แพ็คออกแปลว่าหมื่นล้านที่เกาหลีเป็นภาษาเกาหลีแพ็คออก เป็นพันบิชง มองไม่เห็นตาแล้วเนี่ย ก็คือแม่มันให้ของมาล่อมาเลี้ยง เอ้า ขอโทษอะกินกินโอ้หิวเหรอหรือว่าเราควรแย่งอาหารหมากินดีอร่อยปะ อือหือกิน โอเคเลยเออ โอ้ยทุรักนางสาวทุรักกันน้องหมาทุเลทุรักทุเลมาก อร่อยไหมเรางำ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  เป็นอะไรไหนเล่าสิหนูเป็นอะไรลูกทำไมหนูนอนตะแคงตะแคงแบบนี้ในกระเป๋าเวลาผ่านไป1 ชั่วโมงแม่มันยังทำงานไม่เสร็จแล้วดูสิดูนอนสินอนกระพริบตาปิบๆอยู่ในกระเป๋านอนตะแคงเป็นอะไรคะบอกหมอที่ลูกหนูเบิร์นหน้าหนีทำไม โอ้ไม่พูดอะไรเลยขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะคุณผู้ชมคุณรู้สึกยังไงบ้างคะ คุณหิวหรือเปล่าคะ คุณหิวน้ำไหมคะ หรือคุณง่วงคะ คุณเหมือนคุณง่วงเลยนะคะคุณเคลิ้มแล้วค่ะเคลิ้มหนึ่งเคลิ้มสองเคลิ้ม ตอนนี้นะคะเราอยู่บนรถแท็กซี่แล้วเรากำลังจะวาร์ปไปพร้อมน้องแพ็คออกจริงๆบางครั้งถ้าเรียกแท็กซี่ก็ต้องถามเขาด้วยนะว่าหมาขึ้นได้หรือเปล่าแต่วันนี้คุณลุงอนุญาตเราก็ได้ขึ้นมาบนรถแต่ว่าก็ต้องใส่ในกระเป๋านะเพราะว่า
และนี่
ไม่งั้นนะเดี๋ยวเล็บน้องจะไม่ควรบอกเขาเนาะง่วง
เบื่อแล้ว
นั่งรอแม่มาชั่วโมงนึงอยู่ในกระเป๋าเฉยๆจะหลับแล้ว
เบื่อเปล่า ไม่เอา
เฮ้ยไม่คุย
A few moments later.
หลับ หลับง่วงอ่ะง่วง อ่ะหนึ่งสองสาม โอ้ยสั่งได้ด้วย ถึงแล้วเป็นแบบทวินซาลอนมันเป็นคาเฟ่ใช่ปะ
ใช่
คือแพ็คออกตื่นเต้นไม่ไหวแล้วพอนั่งอยู่ในกระเป๋ามาชั่วโมงนึง
안녕하세요
โอเคตอนนี้ปล่อยน้องหมาไปเล่นแล้วส่วนคนก็เดี๋ยวจะต้องไปสั่งน้ำสั่งอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวพาไปดูว่ามีอะไรบ้าง อันนี้คือถอดรองเท้าเหรอ
근데 막 엄청 갑자기 뭉개
ถอดรองเท้าหน่อยถอดรองเท้าไหนแพ็คออกถอดรองเท้าสิ นี่คือถุงเท้าหมาตอนแรกนึกว่าเป็นลูกโป่ง ที่นี่เขาเป็นแบบโรงเรียนสอนหมาด้วยนะนี่อันนี้เขาก็จะบอกว่าแบบฝึกหมาอะไรอย่างนี้ทำยังไง โอเคได้เวลารับแดด เกิดเหตุไม่คาดฝันค่ะทุกคน ขี้ยาวเชียว ขี้เยอะมาก
นันดี้ต้องเซ็นเซอร์ให้ออกด้วยนะ
มือลูขี้
ก็คือต้องเก็บแล้วก็ต้องเช็ดให้เขา
โอ้โห รับบทพนักงานหนึ่ง
อ๋อทำไมออกขี้เปียกอย่างนี้ล่ะลูก ให้ออกอันจะให้ออกอันจ้าอันจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวโซน โซนให้ออกโซน โซน ให้ออกโค มันเหนื่อยแล้วไงเหนื่อยแล้วก็เลยไม่อยากทำ
แม่อายแล้วเนี่ย ขายหน้าเนี่ย
แค่ออกเราอุตส่าห์ฝึกฝนกันมานะลูก
กินเสร็จก็ไป
นันดี้จะทำให้ออกเป็นซุปตานะลูกให้ออกโซน ให้ออกข้อ อาเนี่ย일어나 일어나ให้ออกลุก stand up ออกมาคนรับ ให้ออกอันจา
เทคสาม
อันจา
เทคสาม
ข้อข้อข้อ
เออ
วี อ่ะแล้วก็จะสอน ข้อ แทงออกโอ้ยทำไมดื้ออย่างนี้แทงออกอันจา ไฮไฟ โอ้ยกูระเบื่อลูกกูเป็นอะไรวันนี้
ก็คือขายหน้าสุดให้ออกโซนโซนโซนไหมโซนมากเลยเนี่ยตอนเนี้ยโซนมือหน่อยสิเธอจะกินเองทั้งกระปุกไม่ได้เธอนี่แม่ฉันเธอหยุดนั่นอาหารฉันเธอ เธอวุ่นวายไปหมดแล้วขอมือโซนโซนนุยโซเธออ่ะเราให้เธอกินนะงำ อร่อยไหมโซนโซนโซน โคโค
วีด้วยวีวี
วี
ออบทูลอใช่ปะออบทูลอออบทูลอ
ออฟโรออฟโรแล้วมันจะไปทำอะไรอ่ะ
ก็เอาเคาะเออนี่ไงเห็นไหมอบทูลอแล้วเห็นไหมเนี่ย
สภาพเราสองคนการเลี้ยงหมามันไม่ได้ง่ายเลยจริงๆใช่ไหม
ใช่
นี่กำลังรอแพ็คออกไปอาบน้ำค่าอาบน้ำเท่าไหร่
ก็อาบน้ำแล้วก็สปาก็ประมาณ30,000 วอน
สปา30,000 วอนตกเป็นเงินไทยประมาณ900 บาทอาบน้ำที900 บาทแม่มันยังใช้สบู่ก้อนอยู่เลยแบบเนี้ย <laughs> ถ้าตัดขนเท่าไหร่
ถ้าตัดขนแพ็คออกอย่างแพ็คออกเป็นปีชงก็จะต้องใช้กรรไกรอย่างเดียวที่ประมาณแสนถึง150,000 100,000 วอนถึง150,000 วอน
ก็คือ4,500 บาทปังปัง
ถามเรื่องค่าใช้จ่ายได้ไหมต่อเดือนอะ
<laughs> ต่อเดือนเท่าไหร่
ของแพ็คออกต่อเดือนล้านวอน
โอ้ my holy shit เหมือนเช่าชั้นเลยก็คือเป็นดีดีอีกหนึ่งคน
ไม่คือจะบอกว่าการที่เลี้ยงสุนัขที่เกาหลีอ่ะมันจะไม่ค่อยเหมือนที่ไทยเพราะว่าเอาง่ายๆแค่เราเห็นของเดินช้อปปิ้งตามของเกาหลีอ่ะก็รู้ใช่ป่ะว่าสินค้าเกาหลีมันน่ารักเยอะถูกไหม
เพราะ อ่า อ่าอ่า
แล้วยิ่งเป็นของสุนัขอ่ะเสื้อผ้าขนมพ็อปกิฟต์แว่นคือแบบสร้อยคือแบบทุกอย่างมันน่ารัก
แว่น
everything Jingle Bell มากที่นงที่นอนคือ
ซื้อแว่นให้หมา
เออใช่แล้วก็เป็นแว่นแบบกันลมเวลาขับรถกันลมแบบกระแทกหน้าลูกอะไรเงี้ยก็ต้องซื้อใส่ไว้อะไรเงี้ย
อยากเกิดเป็นหมานางอะทำไง
จริงๆอ่ะทุกคนรอบๆตัวทุกคนที่เลี้ยงหมาก็ล้านวอน up ทุกคนนะ
Oh my god
เออเพราะว่าเหมือนค่าใช้จ่ายค่าครองชีพด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ากินด้วยค่าข้าวด้วยแล้วก็คือมันหลายอย่างอ่ะแล้วก็ไหนจะหาหมอทีหาหมอทีก็ไม่ใช่ถูกๆหาหมอที่เกาหลีก็แพงอยู่แล้วออกนี่ต้องแปรงฟันทุกคืนก่อนนอนนะแล้ว
อืม เพราะเดี๋ยวฟันผุเงี้ยเหรอ
ใช่แล้วก็ต้องทาครีมเท้าด้วยใช่ก็จะมีครีมทาเท้าของนางอะไรเงี้ย
โอ้ยฉันควรเกิดเป็นหมาของพี่ติ๊กอะเอาจริง
เออ เพราะว่าฉันรักมากรักเหมือนลูก
ๆแพ็คออกตัวนี้เท่าไหร่ซื้อมาเท่าไหร่
จริงๆตอนนั้นไปดูราคามาจริงๆนางเกือบ5 ล้านวอนเพราะนางเป็น
อ่า
VVIP
เออนางเป็น VIP
แต่ว่ามันโคโรนาไง
อ่ะโคโรนา
มันก็ลดครึ่งหนึ่งไงเหลือ2.5 ล้านไง
2.5 ล้านตกเป็นเงินไทยก็ 75,000
ใช่ ใช่ ใช่แต่ว่าเห็นครั้งแรกคือแบบไม่ได้สนราคาคือแบบถูกชะตากับน้องเลยตั้งแต่ครั้งแรกรู้สึกเหมือนแบบเป็นลูกที่แบบเราคลอดออกมาเอง
โอ้แม่เจ้า
<laughs> จริงๆเพราะว่ารักมากนางน่ารักเห็นไหมนาง
คนเลี้ยงหมาน่าจะเข้าใจอารมณ์นี้นะคะแต่ถ้าที่ซื้อที่ไทยตัวนี้น่าจะเป็นแสนอะ
น่ารัก ใช่เพราะว่าเหมือนนำเข้าใช่ไหมพี่ก็พอเข้าๆเมาทีสอะที่ดีดี้เคยอยากได้อะก็พอๆกัน
เออ เราอยากเลี้ยงมัลทีสมาก ราคาที่เกาหลีตัวละ400,000 วอนตกตัวละ12,000
ตอนนี้ราคาขึ้นแล้วเพราะว่าคนเลี้ยงเยอะ
เออไม่เป็นไรหรอก ใครจะเลี้ยงเยอะก็ช่างเลี้ยง
อารมณ์แบบชาแนลอะอารมณ์แบบชาแนลแอร์เมสอะจริง
ยังไม่มีตังค์จะซื้ออยู่ดี เขาจะมารับแพ็คออกไปอาบน้ำแล้ว นี่กำลังลงทะเบียนจะไปอาบน้ำ
ๆออกวันนี้เอาอะไรดีลูกอโรมาเอาเป็นโรเจ้ไหม
เลือกกลิ่นไปอีก
หรือว่าลาเวนเดอร์
โรจืดโรเจอะไรแก
เออโรเจเอาคาโมไมล์ดีไหมอ่ะ
เดี๋ยวมานี่ อ่ะเลือก เอาไหน เร็ว เลือกสิ เลือกเร็ว เลือกยัง
ไม่เลือก
ไม่เลือก
제가 카모마일 주세요
เอาไปเลย เอาไปเลย bye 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 มาแล้วแพ็คอาบโอ้ยอาบแล้วมีฟิวติดมาด้วยขนฟูน่ารักเชียวเราอ่ะฮะไปออกสบายไหม
เข้าไต
อู้อู้ว่ายใหญ่เลย ตอนนี้เราถึงร้านอาหารแล้วหลังจากที่นั่งแท็กซี่มาเวียนหัวมากเวียนหัวแบบโอ้ my god คือลุงเดี๋ยวเบรกเดี๋ยวเบรก ลุงไม่ไหวนี่คือจะอ้วกอีกแล้ว <laughs> เวียนหัวมากแพ็คออกก็คือหลับเพราะว่าเล่นหนักมากตอนนี้อยู่ที่ร้านอาหารไทยวันนี้เราจะมากินอาหารไทยกันนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้น location ให้ร้านนี้น้องหมาเข้าได้แต่ก็ต้องอยู่ในกระเป๋าเหมือนกันหมาจะมากินยำกับเราไม่ได้แต่ด้วยความที่ตัวแม่หมาและเพื่อนของแม่หมาหิวอยากกินยำเดี๋ยวเราจะสั่งอาหารกันเลยไป เกลี้ยงหิวแหละอดอยากหรือเปล่าเนี่ยแม่เลี้ยงแบบอดอดอยากอยากหรือเปล่าเนี่ย ที่ร้านเขาก็มีคอกหมาด้วยให้หมาวิ่งเล่นระหว่างที่เรากำลังจะเพลิดเพลินกับยำ หลังจากหิวแบบ
จ้วงก่อนเลย
อาจจะเริ่มจ้วงโอ้ยน้ำลายสอมากจะลองดูดๆเลยนะ โอ้ยแซ่บแซ่บมาก อย่างที่สองที่สั่งมาคือ ตับ ไก่ย่าง
ตับไก่
แน่นอนค่ะว่าต้องมากับข้าวเหนียวคือตอนแรกบอกว่าจะมาอยู่กับหมาใช่ไหมตอนนี้คือหมาเหม่ออะไรไม่รู้เรื่องแล้ว
คือหิว
หมาเหม่ออะไรไม่รู้เรื่องคือท้องกูต้องเดิน
แล้วออกมองมันก็แบบหน้าหลานดิ
แต่ออกคืออยากกินมากตอนนี้หน้าตาอยากกินมากไม่ได้กิน ทำคอนเทนต์เพื่อหมามาครึ่งวันแล้วกระเทียมไปค่ะทุกคน
เสียงจานคือน้ำเพราะว่ามือสั่นหิว
มือไม้สั่นไปหมดแล้วตอนนี้แซ่บมาก Sorry
君の虜になってしまえばきっと。
อร่อยอ่ะมันแบบพริกนี้ที่คุ้นเคยอ่ะ
อร่อยจริงแบบไกลบ้าน
ไกลมากจริงชื่อร้านแอบแซ่บเดี๋ยวเราจะขึ้นเบอร์โทรไว้เผื่อใครจะมาตาม ดีมากๆกุ้งแช่น้ำปลาคืออร่อยมาก อร่อยมากเลยอ่ะ
แซ่บว่ะ
แต่ทุกคนว่าฉันหิวอ่ะ โอ้ยทุกคนคือแบบยำกับโค้กมันเป็นอะไรที่แบบ นิพพานอะไหนวะ3หอยเพิ่งเจอ2หอยเองเผ็ดอะเผ็ด อยากให้เห็นหน้าหมาตอนนี้มาก อยากกินนะสิเธออะ
ถ้าเราอยู่กัน เดลิเวอรี่ทุกวัน
ทุกวัน กุ้งแช่น้ำปลาคือแบบปังมากกระเทียม กุ้งแช่น้ำปลามันจะมีอะไรดีไปกว่านี้ ความสุขลืมไปเลยว่ามีข้าวเหนียวอ่ะไม่น่าสั่งมา2เลย น้ำจิ้มซีฟู้ดคือปังมาก วันนี้เราไปตะลุยกันมาทั้งวันแล้วใช่ไหมแพ็คออก เราจะปิดคลิปกันตรงนี้ แล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาใหม่กันนะคะทุกคน ขอบคุณมากที่มาดู แล้วเดี๋ยวเรากันเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ bye bye
บายบายเร็วบายบายไม่สนใจ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ บ๊ายบาย